สวัสดีครับ มาเจอกันอีกแล้วนะฮะกับช่องบ่าวซ่อน ชาแนล นะครับ แต่วันนี้นะครับจะใส่เสื้อให้อาหลงนะครับ เดี๋ยวผมไปเอาเสื้อแป๊บนะครับ เบิ่ง เอ้ย เห็นไหม อ้ายสิใส่เสื้อให้ เบิ่งลูก เสื้อลูก เอ้า ลูก เอ้ย เดี๋ยว ใส่เสื้อก่อน เดี๋ยว เดี๋ยว นี่ แป๊บนึงนะ เออ เดี๋ยว นอน เฮ้ย ไปไสนี่ ฮะ ใส่เสื้อแล้ว น้องก็ได้ใส่เสื้อแล้วนะ ให้น้องอุ่นขึ้นนะครับ เพราะว่าเสื้อแบบนี้นะ น่าจะทนนะ กับการที่อยู่ทุ่งนะครับ เพราะว่ามีเมล็ดหญ้านะฮะ เยอะนะครับ ป๊าด ใส่เสื้อรอ เบิ่ง หันมาพี้โน่นนี่เร็ว <laughs> เบิ่ง ก็ขอขอบคุณนะครับ คุณเรเบคก้านะฮะ สำหรับเสื้อของอาหลงนะครับ เอ้า มันคือมาหล่อแท้บาดนี่ ใส่เสื้อสะท้อนแสงซะด้วยนะครับ ดู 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 มานี่มา เร็วๆ เปิด ใส่เสื้อหล่อ ผมก็มาอาบแดดนะฮะ ก็เสื้อตัวนี้ก็พอดีนะฮะ ไม่รัดตัวเกินไปนะครับ พอดีน้องใส่นะครับ หลวมๆ นะฮะ เสื้อก็เป็นเสื้อกันลมนะครับ ข้างในก็อุ่นนะฮะ ดู ดู เด็กแสบมา เด็กแสบมา หลง ใบตาลมาแล้วเนี่ย เร็วๆ สุดสวยนะฮะ เพราะว่าน้องอยู่ในร่มนะครับ ก็จะได้อุ่นนะฮะ เจ้าแต้มนับเงินนะครับ ก็ใส่เสื้อ เสื้อก็เป็นเสื้อของขนุนนะครับ ตอนเด็กๆ นะฮะ บางตัวก็เขินบ้างนะครับ ดู ดู เด็กแสบมาแล้ว นี่ จอมกวนมาแล้วนะครับ ไม่กวนธรรมดานะฮะ ไม่ให้นอนด้วยก็ตีผมนะครับ เอา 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 มาทักทายอาหลงแล้ว อยู่ข้างหลังนี่หลงเนี่ย ใบตาลมาเนี่ย แล้ว แล้ว มานี่มาตาลมา ตัวนี้ก็ขี้เล่นนะครับ เอา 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 ถอย ถอย เจออาหลง มองไม่เห็นอาหลง เอา จะย่องหนี มานี่เร็ว อาหลงจะเห็นน่ะนะ ไม่กล้ามานะครับ ไม่รู้ว่าน้องเจออะไรนะฮะ เห็นยืนมองคุ้ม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 นะครับ หรือว่ายังไม่ถนัดกับการใส่เสื้อหรือเปล่า เอา ไอตัวนี้ก็กลัว กลัวหลงเจอ เอา ตัวนี้ไม่รู้ว่าเจออะไรนะครับ ขุดแล้ว แบบนี้นะฮะ สำหรับอาหลงเนี่ยใส่ง่ายนะครับ ถ้าเป็นแบบรัดไม่มีซิปนะ ผมบอกไว้เลยใส่ยากมาก ถ้าเป็นอาหลงนะครับ เพราะว่าน้องก็ค่อนข้างที่จะไม่ให้ใส่นะครับ ถ้าใส่นะครับก็ไม่ค่อยจะมานะครับ เวลาเราเรียก เพราะว่าน้องรู้นะครับว่าเราจะใส่เสื้อให้นะครับ เอา เจอแล้ว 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 มา มันมาเล่นกับหลงนี่มาแล้ว ตัวนี้นะฮะ <laughs> ออกมาตั้งแต่เช้านะครับ นั่งรอผมนะฮะ ผมเข้าไปทานข้าวก็วิ่งตามนะครับ ผมออกมารับแดดก็ออกมาด้วยนะครับ เมื่อวานก็เหมือนกันนะครับ ปึ๊บ เอา นอนดู ปาด พอดีนะฮะ สมชื่อนะฮะ หลงเฟยนะครับ เหมือนคนอยู่ในอะไรนะ อยู่ประเทศอะไรนะ ฮ่องกงนะครับ คนจีนนะครับ ชื่อก็เหมาะนะ เสื้อก็เหมาะนะครับ มาแล้วนะครับ มาแล้ว ตามมาหยังบาดนี่ฮะ ห่างกับผมไม่ได้นะครับ หาวิ่งต้องมา ได้ยินแต่เสียงเจ้าแต้มวิ่งไปวิ่งมานะครับ เมื่อเช้า กับเด็กๆนะฮะ ทั้งแฝดทั้งหกนะครับ ดูมีความสุขนะครับ นางมีความสุขนอนกลิ้งนะครับ ใครเข้ามาก็อย่าลืมนะฮะ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนะครับ ช่องบ่าวซ่อน ชาแนล เจอกันใหม่ที่คลิปหน้านะฮะ สวัสดีครับ